สวัสดีครับ วันนี้ก็มาชมบรรยากาศขึ้นเหล็กกันนะครับ ขออภัยขึ้นเหล็กตัดเหล็กเส้นนะครับ นี่ก็หน่วยตัดเหล็กเส้น เรียงเข้ากองนะครับ ส่วนกองตรงนี้ก็เป็นกองที่เรียงเหล็กเส้นไว้นะครับ ทำไมต้อง เหล็กเส้นต้องเรียงไว้นะครับ เพราะว่า ในเมื่อเราเรียงไว้แบบนี้เราก็จะขึ้น รถง่ายนะครับ แล้วก็ ในเมื่อเรา เละ ทำเป็นเหล็กเส้นอย่างเงี้ยราคามันก็จะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งนะครับ แล้วก็เหล็กเส้นทั้งหมดก็จะมี4ไส้ด้วยกันนะครับ ก็จะมี เบอร์4เบอร์5เบอร์4เบอร์5นี่ก็เป็น5หุ่นนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเหล็กนิ้วนะครับ แล้วก็ ส่วนในนี้ก็เป็น6หุ่นนะครับ จะแยกทั้งหมด3ไส้นะครับ ไม่ใช่4ไส้นะครับ ติด ส่วนนี้ก็กำลังตัดเหล็ก เพื่อจะมายัดเข้าในกองนะครับ ส่วนฝั่งนู้นเขามาเอาทางลมนะครับ ด้านนู้นก็เขามาเอาทางลม เอาทางลมกันนะครับ มันก็ จะมีการตัดให้มันสั้นๆให้มันพอดี พอดีเพื่อจะยัดเข้ากองตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ตัดให้สั้นๆนี้มันก็ เรียงลำบากนะครับ แล้วก็เวลาคืนรถเนี้ยก็จะค่อนข้างจะยาว ก็ลำบากเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเราต้องตัดให้สั้นๆ นี่ก็น้องคนนี้ก็ตัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะครับ สมมุตินะครับ สมมุติว่า เหล็กเส้น4หุ่น5หุ่นนี้ครับ ก็จะใส่กองเดียวกัน ถ้าขายเป็นใน เศษเหล็กนะครับขายเป็นเศษเหล็กก็ อยู่ราคา10 บาทอย่างเงี้ยสมมุตินะครับ พอเรามา แยกเป็นเหล็กเส้นอย่างเงี้ย ก็จะขายได้ประมาณ12 บาทนะครับ หรือว่า13 บาทอย่างเงี้ยเราก็ได้ราคาเพิ่ม แต่เกิดว่า เป็นเหล็กนิ้วแบบนี้นะครับเหล็กนิ้วเส้นใหญ่แบบนี้นะครับ เราก็จะได้ราคาเพิ่มอีกแพงขึ้นมาอีกสัก1 บาทนะครับก็ประมาณ ถ้า4 หุ่น 5 หุ่น ราคา13 บาทนะครับเหล็กนิ้วก็ประมาณ14 บาทนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นข้อดีที่เราแยก จากเป็นเศษเหล็กมาเป็นเหล็กเส้นแบบนี้นะครับ ส่วนเหล็กเส้นแบบนี้เขาก็เอาไปลิดทำไมนะครับ ส่วนเขาจะทำยังไงก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าเขาจะเอาไปทำใหม่ ก็รู้แค่นั้นนะครับ ทางโรงลิดเขาจะทำใหม่ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาดูมารับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ